สามพี่น้องจอมป่วน สวัสดีค่ะ พบกับช่องสามพี่น้องจอมป่วนนะคะ พบกับนิชานะคะ
ก็ เอเอ
Aurum นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะน้องออรั่ม
เอ กินเยลลี่
นี่นะคะเป็นเยลลี่ gummy lunch นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีเยลลี่เป็นเยลลี่พิซซ่านะคะ เยลลี่เฟรนช์ฟรายนะคะ เยลลี่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีเยลลี่โค้กนะคะ แล้วก็เยลลี่ฮอทดอกด้วยนะคะ เยอะแยะเลย ไปลองแกะกันดูดีกว่านะคะ ว่ารสชาตินะคะมันจะอร่อยไหม นี่นะคะ โอ้ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีเป็นนี่นะคะ มีโคลาด้วยเป็นโคลาจิ๋วๆเลยค่ะ จิ๋วมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปลองกินโคลากันก่อนดีกว่านะคะโอเค นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองกินกันดูดีกว่า อืม หวานๆอร่อยมากเลยค่ะ อืม เดี๋ยวไปกินคำใหญ่กันดีกว่านะคะเพื่อนๆ นี่
อ่ะ
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์จริงๆเลยค่ะ
เอ๊ะ
นี่นะคะเพื่อนๆชิ้นต่อไปเรามากินเฟรนช์ฟรายกันดีกว่านะคะเฟรนช์ฟรายตัวนี้นะคะบอกว่าเพิ่งออกใหม่ด้วยไปลองกินกันดีกว่า โอ้ ว้าวทุกคนมีปอกมาใส่เหมือนเฟรนช์ฟรายจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าอ่ะน้องเราลองชิมดูค่ะ อืมอร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะน้อง Satang พี่ Aurum อร่อยไหมคะ
อืม ชิ้นสุดท้ายในถาดนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ พิซซ่าของเรานั่นเองถาดยักษ์เลยนะคะเดี๋ยวเราไปลองกินกัน ว้าวมีสามชิ้นพอดีเลยค่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่านี่นะคะเพื่อนๆว้าว เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูดีกว่าน้อง Satang ค่ะ
อ้าวน้อง Satang ชอบใจมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะน้องแล้ว
อืม น้อง Aurum ชอบใจไหมคะ
อืม อืมนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก เพื่อนๆคะกินของแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ควรแปรงฟันด้วยนะคะไม่ควรกินเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ Nicha ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสามพี่น้องจอมป่วนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ